โอเค สวัสดีครับ ครับผม วันนี้นะครับก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอทดสอบ สตรีมมิ่งนะครับ Overwatch นะครับ 1080 60 FPS นะครับ เมื่อวานพอดี ผมเจอปัญหาเล็กน้อยกับการใช้งานนะครับ รู้สึกว่ามัน กระตุกแล้วก็ไม่แสดงผลได้เต็มที่เท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับ วันนี้เลยจะขอพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับ มาทดสอบกันดูอีกทีว่าตัวเกมของผมนั้นนะครับ ปกติสุขดีหรือเปล่า ครับผมเดี๋ยวไปทดลองเล่นกันดูเบาๆครับ ก็ หาห้องตามปกตินะครับ ระหว่างรอห้องนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะขออนุญาต ไปให้เพื่อนๆช่วยกันดู บนหน้า live stream นะครับ <coughs> วันนี้ก็ยังหาห้องกันอยู่นะครับ สวับ โอเคครับ ก็ ฟอร์ดก็เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะครับ ชื่อ โอเค เข้าจอย ระหว่างนี้ผมก็จะ ขอทดสอบ ดูบนมือถือไปด้วยนะครับ โอเค เลือกตัว ชึบ ในความที่เราเป็นคนไม่แม่นนะ เราก็จะเล่น สาย support สบายๆนะครับ ไม่ต้องทะเลาะกับใครครับ โอเคครับก็ ครับผม พอกันเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ได้ห้องแล้วนะครับ ขออภัยครับ ปั๊บ นี่ทดสอบดูเองก็
I'll be watching over you.
คมชัดดีนะครับ
<sighs> A moment to enjoy some peace and quiet. Probably just a moment. Healing stream engaged.
Well, it's high noon somewhere in the world.
ชวบ
Patching you up.
I read you.
Attack commences in 30 seconds.
โอเคครับ ตอนนี้จากที่เทสไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราดู ของทางบ้านนะครับ ถ้าใครว่างๆก็
Heilstrahl aktiviert.
เอาไว้เข้ามาดูกันหน่อยว่ามันมีปัญหาอะไรไหมครับ
Damage increased.
12 วินาทีก่อนเริ่มเกมนะครับ
5,
Did someone call a doctor?
4, 3, 2, 1. Attack commencing.
ครับ
Heads up.
Escort the payload.
ซับมา
Powered up.
Much obliged. Easy. I've secured the payload. Move it out.
Damage boost engaged.
You're not going anywhere.
ตอนนี้เราโดนไล่นะครับเมื่อกี้ แหมโผล่มาข้างหลังนะครับ
Thank you.
Let's get you back out there. Protect the payload.
ชึบ ตอนนี้ดันรถไปนะครับ เพื่อนเล่นดีครับสบาย งั้นถ้ามีปัญหาภาพกระตุกอะไรก็บอกกันได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนกับว่าตัว Windows นะครับ มันมีปัญหานิดๆจากที่รู้สึกได้นะครับ
Damage amplified. Where does it hurt?
You need it.
ตอนนี้โดนข้างหลัง
Payload secure.
เจ็บครับเจ็บ
Move out. Now, hold on.
I'm taking care of you.
โอ้โห ต่อหน้าต่อตานะครับ
Did someone call a doctor?
โดนไล่อยู่ ตอนนี้เราโดนไล่อยู่นะ ไอ้ยา
Protect the payload.
โดนแถบนะครับ ชิบหายแล้วครับ
Mercy in Bereitschaftsdienst.
ชาตินี้ ชุบแทงมาด้วยนะ
Heroes never die.
ต้องชุบแทงมาช่วยนะครับ เราจะได้เล่นได้นานขึ้น ชิบหายแล้ว <laughs> ติดแถบอีกแล้ว อึบอึบอึบอย่าเพิ่งทำอะไรผม เพื่อนถอยไป
I require healing. Thanks.
โอเคครับตอนนี้ จะเรียกว่า
Patching you up. Let's keep it moving.
ผม stream มีเรื่องภาพไม่มีปัญหานะครับ
Now, hold on.
โอ้ยเราเจ็บ โอ้ยเราเจ็บ
You're ready to do some damage.
อ้าวแย่แล้วครับวิ่งเข้าไปช่วย เจ็บครับ
Powered up.
My ultimate is ready. My ultimate is charged. Attack me. My ultimate is ready.
Let's get you back out there.
The advantage is mine.
I'm taking care of you. Heroes never die.
พี่เบิร์บโอ้ยโดนล้วง เข้าไปลึกไปไหนนะครับสัตว์เมื่อกี้ เข้าไปโดน 4-5 ตัว
Helden sterben.
นะจากที่ผมดู stream ของผมเอง นี่
The wonders of modern medicine.
มันกระตุกนะครับ คือปกติมันไม่เคยกระตุกนะครับ ตอนเมื่อก่อนที่ Cat LL อะไรแบบนี้นะครับ สงสัยไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นที่ ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีครับ
We're sitting ducks. Get this moving.
Where does it hurt? I'm here. Get them off me. Let's get you back out. You're ready to do some damage.
My ultimate is ready. The payload moves. We must
Under attack. Damage amplified. Don't let up on them.
Don't move.
เห็นว่าชิวๆนะครับ
Did someone call a doctor?
เดี๋ยวเราก็เจ็บไวมาไวครับ เสียไปหนึ่งครับ
My ultimate is ready. The payload is holding.
Let's get you back out there. Damage boost engaged.
Heroes never die.
ชุบนะครับ ลึกมากครับ คือเข้าไปลึกกันมากครับ ก็ไม่กล้าเข้าไปนะ
Where does it hurt? Thanks for the assist. I'm being attacked.
โอ้หลังเข้า
I'm taking care of you. Move back. Protect the payload.
เป็น damage ให้ครับ ถอยครับ
They're all over me.
The payload has reached the checkpoint.
เข้าไปข้างในแล้ว check out
Let's get you back out there.
โอ้โหลึกมากครับ
Bad guys, heads up. Hold up.
Where does it hurt?
ตอนนี้แยกกันซ้ายขวานะครับ อ้วนเราอ้อมหลังแล้ว
I'm taking care of you.
คุมรถขึ้นไปครับ โอ้ยโดน
Oh, excuse.
แหมมาตายข้างในนะเสียดายยังไม่ได้ชุบใครนะ ที่เราโดนซะก่อนนะครับโอ้โหครับสะบัดมาสวยมาก ยอมครับช็อตนี้
Back to square one.
แม่นจริง
I need healing.
อยู่คนเดียวยาวๆเลยครับ
I've secured the payload. Let's move it out.
เดี๋ยวถ้า เรียกกระตุกไม่หายผมอาจจะต้องลง Windows ใหม่นะ
Heilstrahl aktiviert.
โอ้โหกลางดงนะ <laughs> โอ้โหโดดลงมาลงพื้นมาโดนอติ <laughs> เจ็บปวด ตอนนี้
A clean bill of health.
Get this doggy moving.
โอเคครับไปต่อครับ ซึบ อันนี้ก็ ช่วงทางมันยาวนะครับ
Did someone call a doctor?
จริงน่าจะมี teleport สักตัว อิชะ
Patching you up.
โอ้โหมาเพียบครับ แขกไม่รับเชิญโอ้โหโดนทิ้งครับ <laughs> ปวดใจ เปิดตีใส่เลยนะ
Now, where am I needed?
เห็นซับไม่ได้ครับ
I require healing.
ไหนนิดนึงครับ โอ้โห
Barrage ready.
Right beside you.
My ultimate is ready.
Heilstrahl aktiviert. You're ready to do some damage.
My ultimate is ready.
60 seconds remaining.
ตามพี่อ้วนครับ
My ultimate is charging.
Let's get you back out there. They're all over me. Damage boost engaged. Where does it hurt?
30 seconds remaining.
ทื่อๆนะครับ แรงจริงๆเฮ้อ
The wonders of modern medicine.
10 seconds remaining.
10 วิครับ
Defeat.
ไม่ถึงนะครับ โอเคครับ ก็ได้ฟีลลิ่งกันไปแล้วนะครับ คือเรื่องความคมชัดของภาพนี่ปกติแต่ว่า
Play of the game.
ยังหาเหตุผลที่ แหลกไม่ได้นะครับ ปวดใจครับ
Helden sterben.
ต้องลองดูอีกทีว่าเป็นเพราะอะไร
Epic.
กระตุกมากครับตรงนี้ หาที่มานะครับ เดี๋ยวจะไปลอง กับเกมเบาๆดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับคนที่ รอ รับชมในส่วนของ Overwatch นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเกม Steam ดูครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวใช้ stream เดียวกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเป็น Ragnarok ดูแล้วกันนะครับ จะใช้เป็น Windows Mode นะครับ ฟ้า ผมน่าจะมีหน้าที่เป็น Ragnarok อยู่แล้ว หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยว ใช้ขออนุญาต เซตหน้าจอใหม่ อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ ขอล็อกอินสักครู่ โอเค ตอนนี้เกมพร้อม เราจะเปลี่ยน ตัว stream สักครู่นะครับ ปึ๊บ ด้วยการ add จอเข้าไปนะครับ ขออนุญาตเพิ่มทื่อๆนะครับ โอเคครับ
Now arriving at E.
จอจะทา Overwatch นะครับ ลืมกด O ครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกับทาง Ragnarok กันบ้างนะครับ ก็ ปกติดีครับ เปิดเสียงหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเงียบไป โอ้โห นะครับ ก็ ประชากรชาวแลกก็ยังอยู่กัน อบอุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็น ไนท์ไก่ๆของผมตัวหนึ่ง ขอเซตตรงนี้ก่อน โอเค ปึ๊บ นะครับจากที่ดูเผินๆแล้วเหมือน Ragnarok จะปกตินะครับ ต้องหาเหตุผลแล้วครับ บางทีเดี๋ยวอาจจะต้อง มาเพิ่มกันในส่วนของการ capture นะครับ <laughs> แต่ตอนแรกมันใช้ได้นะ เป็นแล้วนะเราก็ปกติดีนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ในส่วนของ CPU แหละครับ ที่ประมวลผลตัวของ XSplit นะครับ เอ้ยลงไม่ได้ที ปวดใจ ฟ้า ดูจากตัวถ่ายทอดสดแล้วมันปกตินะครับ หาความแหลกไม่เจอ แต่ตอนที่เล่น Overwatch ก็ไม่กระตุกนะครับ อันนี้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค ซื้อ ถ้างั้นตอนนี้เราก็ สันนิษฐานกันก่อนเลยแล้วกันว่า ตัว CPU น่าจะขับไม่ไหวนะครับ ที่ใช้อยู่เป็น การ์ดจอ R390X นะครับ R390X แล้วก็ จะมีในส่วนของ เล่นด้วย นะครับ ก็เทแล้วมันกระตุกนะครับ <laughs> โอเค หรือไม่ผมอาจจะต้องลง Windows ใหม่ อย่างที่ดูอาการ ซึ่งมันไม่ปกติเลย นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เครื่องนี้ก็ ตัดต่อด้วย render ด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ อาจจะทำให้ ตัว CPU ก็ ทำงานหนักนะ เรามาขอแอปดู Task Manager กันหน่อยดีกว่า ครับ ก็ CPU เรียกว่ารันเต็มอัตรานะครับ จากที่ดูจากที่เช็คนะครับ 100% เต็มนะครับ ก็ทางนั้นน่าจะเปลี่ยนเกี่ยวกับ CPU โดยตรงแล้วครับ นะที่ใช้อยู่เป็น Core i7 นะครับ Generation ที่ 3 นะครับ ตามสเปคแล้วควรจะได้นะครับ อาจจะต้องหา Capture Card มาลดภาระตรงนี้นะครับ โอเคครับผมนะครับ ก็ ตอบโจทย์ตัวเองได้ระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ทางผมนะครับ ตอนนี้มันมีแจ้งเตือนนะครับ High CPU using detect นะครับ You may experience performance issue นะครับ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเรามา พบกันใหม่ในคลิป ถัดไปครับผม ตอนนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะลงกลับไป stream ที่ 720p แทนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ